เมืองด่าน
มีอะไร
ว่าจะมา
แล้วทำไม
เขาบอกว่าพระองค์ท่านมีหน้าตาสวยเหมือนผู้หญิง
อะไร
ผู้ชาย
อะไรสิ
อะไรนะ
หมายความว่ายังไง
ผู้ชายชาวเมืองด่านจะมาทำการเลือกคู่กับพระองค์พระเจ้าค่ะ
จะเสียงพวงมาลัยเหรอ
ใช่
ตายแล้วฉันไม่ใช่รจนานะ
อ๋อเขาอยากจะมาชมพระเจ้าค่ะ
เขาว่าฉันเหรอ
เขาบอกว่าพระองค์สวยอ่ะ เดี๋ยว
อะไรอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวพวกมอนโยก
แล้วเขาอยู่ไหน
กำลังมาพระเจ้าค่ะ
อ่ะไปเชิญเขาเข้ามา
รับในกา
เออ
เสด็จพ่อ
เอาเร็วเร็วใครจะมาชมมาเร็ว
มาแล้วครับทุกคนรวมตัวมาแล้วครับทุกผู้ชม
ฝากจดหมายฉบับนี้ให้เสด็จพี่อ่านให้ได้สำคัญมากเลยนะแล้วไม่เคยเห็นหน้าเลยคนไหนใส่ชุดสีอะไร
บางเธอมาทางนี้ดิเธอมาทางนี้เนี่ย
แล้วฉันเจอหน้าตรงไหนอ่ะ
นั่งตรงกลางเลย
ตรงกลางนั่นคือเสด็จพี่ขวัญฟ้า
ใช่
เดี๋ยวมีคนมามาด้วย
มาด้วยใช่ไหม
เป็นเป็นทหารเองคนสองคนไปเข้าไปก่อน
มาแล้วเฮ้ย
ยกความสูงก็ได้ยกความสูง โอเคโอเค
วันนี้ฉันมีเพื่อนไม่คนนะ
ไม่คนนึงเหรอ
ใช่จ้ะ
เรียกมาเลยจ้ะ
เพื่อนจ้ะเพื่อน
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้มามึงพกขวานกี่อัน หลังไม่ไม่ต้องยกมาก
ไป เพื่อนเพื่อนรอมึงอยู่
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ยังไม่ได้ไม่ได้ตก
นี่กูถามจริงๆจมูกมึงอยู่ตรงไหน
เล่นจริงๆของขวาน
ไหนแล้วฮะ ใครที่มาจะมาชมบุญบารมีเรา
กระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ชื่อว่าอะไรบ้าง
กระหม่อมนามคำภูพระเจ้าค่ะ
คำภู แล้วข้างหลังเจ้า
ทำอะไรจ้ะ
กระหม่อมฉันคำป้องพระเจ้าค่ะ
คำป้องแล้วไอ้นั่นล่ะฮะ
มังกระดาวยอพะยะค่ะ
ชื่ออะไร
ฉันบังกระดาวยาวจ้ะ บังบัง
ไม่ใช่มังใช่ไหม
นี่
อยากจะมาชมบุญบารมี
ใช่
องค์กษัตริย์เชียงของแล้วก็ องค์ราชบุตรเขยสมมุติวงศ์พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าเชียงของบุคคลทางด้านขวามือข้ามีนามว่าสมมุติวงศ์รู้จักกันไว้สัก
สง่างาม สมกับเป็นเทพบุตรลงมาจุติบนโลกมนุษย์เลยพระเจ้าค่ะโอ้โห วันนี้มีแขกมาแขกเมืองจะมีเอ่อมาโชว์ด้านหน้าพระที่นั่งพระเจ้าค่ะ
นี่วันนี้ฉันมีของมาโชว์
มีโชว์ด้วย
อันนี้ฉันมาจากอิตาลีและเจ้าเมือง
เหรอ
นี่นี่มีของมาโชว์
มีอะไรอ่ะ
จะมาปาปีเรียกงู
เปาปีเรียกงู
อย่าว่าแต่งูเลยสิงสาราสัตว์นี่เสือโคร่งที่ว่าดุนี่เจอมาแล้ว
จริง
เอ้ยพ่อกูนี่เป็นพรานเก่า
เลิก
พ่อฉันนี่เป็นพรานเก่าออกล่าสัตว์เจอเสือโคร่ง
เออ
มันจ้องหน้าพ่อฉันมันจะกินพ่อฉัน
เออ
พ่อฉันมีคาถากำกับอยู่แล้ว
เออ
พ่อฉันก็เอามือเนี่ยเสกเลยเพียง นะเสนะหานะกาโลเตกิ พ่อฉันลูบไปที่หัวเสือสามทีมึงเชื่อไหมเสือไปเลย
เฮ้ย หนีเลยเหรอ
ไปเลย
ไปทั้งตัวเลยเหรอ
เออเอาหัวพ่อกูไปด้วย กูก็เลยต้องมาเป่าปีเรียกงูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฉันจะเป่าปีเรียกงู
อ๋อ
ในเมืองเราไม่มีโชว์อะไรแบบนี้เลย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเหลือเชื่อเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
แม่
เฮ้ย เก็บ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 
นี่มัน มันมีถังมีแต่ถุง
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
เป็นไง
เห็นเขาไม่เห็นนั่นน่ะ
เห็นเปล่า
ไม่เห็น
อันนี้งูกูเองนะ
เหรอ
กูเลี้ยงมากับมือเลย
มันไม่กัดแน่นะ
ไม่กันลองชื่อไอ้ก๊อฟ
ชื่อไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟลูกกู
เหรอ
มึงดูดิตัดผมทรงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ก๊อฟลูกกู
มันเชื่องไหมอ่ะ
เชื่องที่นี่ไอ้ก๊อฟ
เออก๊อฟ ก๊อฟลูกก็
นี่ นี่ไอ้เกด
เป็นพี่น้องกันเหรอ
เป็นนี่ไงตัดหัวทรงเดียวกันเลย
เออตัวนี้หน้าโต๊ะ
ไอ้ก๊อฟนี่เดี๋ยวนี้ดื้อ
ทำไมอ่ะ
ให้แต่งตัวไม่ค่อยอยากจะเรียบร้อย
อืม
มัวแต่ดูอะไรก็ไม่รู้ไอ้ก๊อฟนี่รัน
เออ
ไอ้เกดนี่เลี้ย
เฮ้ย เรียกแข้งเรียกขา
เลี้ยเลี้ยกันมาเป่าต่อเลย
อ้าว
โอ้โห ขนาดเป่าอย่างนี้งูยังลอยขึ้นมาเลยครับ พม่าจะสงสัยเข้ามาดูใกล้ๆมันทำยังไงงูลอยขึ้นมาครับ
อ้าว
ไอ้ก๊อฟลงไปแล้ว อะไรนะ
เป่าต่อไม่ได้แล้ว
ทำไมเป่าต่อไม่ได้
ผมมาส้นตีนนะเขาตัดเอ็นงูหมดเลย
อ้าว
ทำไมต่อ
นี่กูถามจริงๆจมูกมึงอยู่ตรงไหน
มีการโชว์จาก
เคยลำปะ
ท่าน ท่านโชว์เลย
เชิญ
ท่านมัง โอ้มีของด้วยโอ้เตะเฮ้ยฝนหยุดเลยเป็นไง
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ
แม่
พระ